สำหรับคนที่เคยสักยันต์นะครับ อาจจะเคยได้ยินคนเฒ่าคนแก่บอกว่าสักเยอะนะ อย่าไปสักเยอะนะ เดี๋ยวจะเป็นบ้านะ มันจะมีผลเสียอย่างนั้นอย่างนี้นะ อยากรู้ไหมครับว่าความจริงเป็นยังไง ถ้าอยากรู้ครับ ผมในฐานะอาจารย์สักยันต์จะมาบอกเล่าให้ฟังว่ามันมีผลดีมีผลเสียยังไง ฟังจบเข้าใจเลยครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ ผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ผมมีช่องรายการ 2 ช่องนะครับ เป็นอาจารย์เอกธนกรฮวงจุ้ยรวยง่าย1แล้วก็อาจารย์เอกธนกรฮวงจุ้ยรวยง่าย2ช่อง 2 นี้จะเป็นคลิปสั้นๆ มีความหลากหลายครับ ฝากกดติดตามด้วยส่วนท่านที่อยากได้วอลเปเปอร์นะครับ ท่านสามารถที่จะขอวอลเปเปอร์นะครับที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับ ส่วนคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในทุกๆคลิปของผม ท่านเหมือนได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะครับ เพราะว่าผมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญครับ สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอกธนกรครับซินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่าย หรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษี108 บางซื่อครับ วันนี้นะครับเราจะคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องของคนที่สักยันต์มากๆเนี่ยมีผลเสียกับ ชีวิตไหม ก็ต้องบอกแบบนี้ครับ จริงๆแล้วคนโบราณเนี่ยมักจะกลัวกันนะกลัวกันเลยว่าเฮ้ยอย่าไปสักยันต์นะ อย่าไปสักมากนะ เดี๋ยวถือไม่ได้นะ เดี๋ยวบ้านะ ในเรื่องนี้จริงๆแล้วในมุมของอาถรรพ์ในเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นหรือว่าแรงครูเนี่ย ก็มีผล นะครับ มีผลจริงๆ แต่ มีผลน้อยนะครับ แต่มีผลน้อยถ้าเราปฏิบัติได้ตามคำครูที่เราไปสักมา หรือว่าตามกฎข้อห้ามของสายนั้นๆ แต่โดยปกติแล้วครับ อักขระเลขยันต์มนตราคาถาอาคมหรือว่าครูบาอาจารย์เนี่ยจะเปรียบเหมือนพ่อแม่ของเรา พ่อแม่ย่อมไม่ให้โทษต่อลูก นะถ้าลูกเนี่ยไม่ได้เลวทรามจนเกินไป เพราะนั้นเองกฎข้อห้ามของแต่ละสายเนี่ย กฎข้อห้ามมีไว้เพื่ออะไร เพื่อให้เราเป็นคนดี เพื่อบังคับให้เราเนี่ยไม่ไปเป็นคนเกกมาเลกเกเรนะ เขาก็จะมีความหมายมีนัยยะของเขา นะ ทีนี้การที่เราสักมากเนี่ยอย่าว่าแต่การสักยันต์เลย นะการสักแทททูก็เหมือนกัน ถ้าเราสักยันต์แทททูเยอะๆนะครับล้นมาที่ข้อมือข้อเท้าล้นขึ้นหน้า การใช้ชีวิตการดำรงชีวิต นะอันนี้คือทางโลกเนี่ยสำคัญกว่าทางวิชาอีก ทางโลกก็คือว่าอะไร การที่เราสักเยอะๆเนี่ยมันมีผลกับการดำรงชีวิตถูกไหมครับ หลายๆคนครับ นะที่สักโอ้โหล้นเต็มตัวตั้งแต่อายุน้อยๆโดยความรู้เท่าไม่ถึงการ นะ พอสักเสร็จปุ๊บวันหนึ่งครับ เราอยากจะไปมีความรักที่ดี ก็มียากแล้วเพราะว่าส่วนใหญ่คือ ตาเห็นครับภายนอกเนี่ย คนเราเนี่ยเห็นกันภายนอกเนี่ยโอ้โหคนนี้สักเต็มตัวเราตกเป็นผู้ต้องหาทางสังคมตกเป็นผู้ต้องหาทางสายตานะครับ คือน้อยคนที่จะรับได้นะครับคือการสักเล็กๆน้อยๆพอสวยงามมันก็จะไม่มีปัญหา แต่พอเราสักเยอะเห็นไหมฮะ คำว่าอะไร คนโบราณนะนี่อาจารย์จะพูดเนี่ยคนแบบโบราณหรือว่าคนในประเทศไทยเนี่ยมักจะมีคำว่าเอ้ยขี้คุกหรือเปล่าติดคุกหรือเปล่าทั้งที่อาจบางทีอาจจะไม่เคยติดคุกหรือเคยติดมาก็แล้วแต่มันไม่ได้เหมามันไม่สามารถที่จะเหมารวมได้ว่าคนที่ติดคุกมาเป็นคนเลวทั้งหมดไม่ใช่ นะครับแต่ ในสายตาของคนหมู่มาก เขาก็จะรับไม่ได้ เพราะฉะนั้นคนที่สักเยอะๆเนี่ยนะครับสักเยอะๆสักมากๆเนี่ยสักอักขระเลขยันต์เยอะๆเนี่ย ถ้าในวันที่คุณ ทำงานไปแล้ว มีงานมีการมั่นคงแล้วอยู่ในสังคมที่เอาละทุกคนก็ รับคุณได้มันไม่ใช่ปัญหา แต่ในทางกลับกันคุณสักตั้งแต่อายุน้อยงานยังไม่มีการจะหางานทำก็ยาก นะการจะมีแฟน ก็ยาก นะครับอาจารย์มีเพื่อนนะครับสักเต็มตัวเลย สักเต็มตัวเลย ทั้งเสน่ห์ทั้งคงกระพันชาตรีแต่เขาสักคือเอาง่ายๆว่าถึงคอ นะถึงข้อมือข้อเท้า สักตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับตั้งแต่เรียนปวชปวสอะไรแบบเนี้ย เรียนจบมานะครับก็ไม่มีคนรักเลยมีคนรักคนล่าสุดก็คือสมัยเรียน ปรากฏว่า เขาก็โหยหาความรัก อยากมีแฟน แต่ว่าคือตาเห็นทีแรกไง ขนาดว่าเพื่อนอาจารย์ทำงานโรงงานนะ ทำงานโรงงานก็เจอคนเจออะไรเยอะมาก แต่ มันไม่มีคนมารักมาชอบเขา นะหลายๆคนมีคำพูดว่ามองเข้ามาที่ใจมองเข้ามาที่ใจแต่ตาเห็นทีแรกไงคือบางคนก็กลัวไงแล้วยิ่งเพื่อนอาจารย์เนี่ยเป็นคนที่เงียบๆขรึมๆ นะก็ยิ่งหนักเข้าไปอีกนะหรืออาจารย์มีเพื่อนหรือมีน้องหลายๆคน ที่อาจจะสักนิดๆหน่อยๆแต่ว่าสักมาในจุดที่มันเกินร่มผ้า ทั้งสักแทททูทั้งสักอักขระเลขยันต์ มีผลกับชีวิตของเขา ถึงในยุคนี้เขาบอกว่าสมัครงานอาจจะไม่ได้ดูเรื่องลายสักแต่ถ้ามันล้นมาในจุดที่ถ้าคุณจะเป็นแผนกที่ต้อนรับหรือคุณจะเป็นหมอแพทย์พยาบาลอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็จะยากถูกไหมฮะรวมทั้งพนักงานธนาคารถ้าเกิดว่าคุณมันล้นออกมาจนเกินเหตุเกินไป ใช่ไหมครับการดำรงชีวิตอยู่ของคุณจึงยาก นี่คือผลเสียของมัน นะผลเสียของมันเพราะนั้นเองการที่เราจะสักยันต์เนี่ย นะสักยันต์เนี่ยเยอะเนี่ย นะเยอะสักหรือมากเนี่ย ถ้าเราสักเป็นน้ำมัน ไม่มีผล ไม่มีแทบจะไม่มีผลเสียเลยถ้าเราปฏิบัติกฎเกณฑ์ของเขาได้ นะหรือเราสักหมึกเนี่ยอยู่ในร่มผ้า นะสักเยอะ แล้วคนที่เราไปจีบไปคบเขารับได้มันก็ไม่มีปัญหาถูกไหมครับนี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอแล้วก็เป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้ นะส่วนการปฏิบัติตัวของคนที่สักเยอะนะครับหนึ่งก็คือ เราจะต้องสวดมนต์ไหว้พระนะฮะ บ่อยๆอาราธนาศีลบ่อยๆเป็นคนดีนะครับพอเราเป็นคนดีแล้วก็ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ที่ครูบาอาจารย์ให้ไว้ เอาล่ะเราก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะอักขระเลขยันต์อยู่กับตัวเรา ต่อมาถ้าเราเป็นคนที่แหมสักเยอะก็จริง นะสักล้นแล้วอะนะครับเราจะไปทำตัวขรึมๆไม่ได้ อาจารย์พูดเลยนะ ถ้าคุณอยากจะมีความรักคุณต้องเป็นคนอาจจะต้องเป็นคนตลก นะเพราะว่าอะไรคือ คุณขึมเหมือนอะไรจอมขมังเวทอะ แล้วผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะไม่กล้าคุยกับคุณไงนอกจากคุณเวทมนต์คุณเก่งจริงๆถ้าคุณเวทมนต์คุณเก่งจริงๆเหมือนอาจารย์ในสมัยก่อนอย่างเช่นอาจารย์ฟ้อนดีสว่าง ท่านเป็นปากแดงปากแหว่งเพดานโหว่ ใครมองท่านแบบเหยียดหยามนะ ท่านท่องพระคาถาเวทมนต์นี่ไล่มนต์สะกดนี่เดินตามเลยนะ ถ้าคุณได้ถึงขั้นนั้นไม่มีปัญหา แสดงว่าคุณก้าวข้ามจุดในเรื่องของตาเห็นไปแล้วแต่ถ้าคุณยังไม่ได้ขนาดนั้น ก็ต้องบอกเลยนะฮะว่าการดำรงชีวิตของคุณยาก นะฮะเพราะฉะนั้นเองก่อนที่เราจะ สักล้นออกมาเลยนะครับ ให้เราทบทวนดูก่อนให้เราพิจารณาดูก่อนว่าเรารับได้ไหม ถ้าเรารับได้เดินหน้าครับถ้ามันเรามองว่าเป็นเรื่องของศิลปะแต่เราจะต้องรับได้จริงๆด้วยนะ เพราะว่าไอการสักเนี่ยมันไม่เท่าไหร่หรอกครับแต่การลบเนี่ยโอ้โห นะมันหลายบาทแต่ยังไม่รวมกับว่าเวลาที่จะลบแล้วเนี่ยจะต้องอธิษฐานบอกกล่าวครูบาอาจารย์นะครับ ผมมีน้องๆหลายๆคนที่เป็นแบบนั้น ผมเป็นอาจารย์สักยันต์เนี่ยผมจะบอกเลยว่าทุกครั้งที่มีลูกศิษย์จะมาสัก เราจะเตือนสติจะบอกจะย้ำจะสอนทุกครั้ง ว่าเอ้ยเป็นไปได้สักน้ำมัน นะถ้าจะสักหมึกก็เอาแต่พอสวยพองาม แต่บางคนเขามีลูกมีเมียแล้ว นะอยู่กันแบบเอาง่ายๆว่าไม่ไปไหนแล้วถ้ามั่นใจนะว่าไม่ไปไหนแล้ว แต่อย่าลืมนะชีวิตมันยาวไกล นะเอาล่ะถ้าคุณมั่นใจแล้วเอา ว่าคุณจะไม่เปลี่ยนสามีคุณจะไม่เปลี่ยนภรรยาใหม่ หรือไม่ถูกเขาทอดทิ้ง คุณเดินหน้าได้เลย ใช่ไหมฮะแต่ วันข้างหน้าเมื่อมันเกิดการผิดพลาดอะไร อย่าได้โทษครูบาอาจารย์ นะก็บอกเล่าให้ท่านฟังนะครับคนที่สักยันต์คนที่สักกราฟิก สักแทททูถึงจะสักเต็มตัวไม่ได้แปลว่าเป็นคนเลวนะไม่ได้บอกเป็นคนเลวแต่ ตาเห็นน่ะ มันจะเป็นที่ไม่ค่อยน่าไว้วางใจของเขา เพราะฉะนั้นเองถ้าเราจะสักล้นสักเต็มต้องทำใจให้ได้ ส่วนผลเสียในด้านอื่นๆไม่มีนะครับนี่คือผลเสียใหญ่ที่คุณจะต้องเผชิญและคุณต้องเจอ แต่ก็เอามาเล่านะเป็นวิทยาทานให้กับท่านผู้ชม ถ้าท่านอยากจะสักยันต์อยากจะดูดวงนะติดต่อนะครับที่แฟนเพจอาจารย์นะอาจารย์เอกธนกร ฮวงจุ้ยรวยง่ายนะครับอาจารย์มีสักยันต์นะสำนักสักยันต์อาจารย์อยู่บางซื่อนะกรุงเทพ นะใครที่นั่งรถไฟฟ้าเคยมาเที่ยวสวนจตุจักรเนี่ยก็ไม่ไกลกันนะครับใครที่เคยมาฉีดวัคซีนสถานีกลางบางซื่อใกล้ๆกันนะครับเอาล่ะสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ท่านมีความสุขเยอะๆขอให้ท่านร่ำรวยสมหวังทุกประการสวัสดีครับ